สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ได้เวลากินข้าวแล้ว มื้อนี้อาหาร โอ้ย สุดยอด ของมักพ่อใหญ่เผิ่ง ป่นกบธรรมชาติ เขาเจ้าไปไต่มา บ่แม่นไปภาคใต้เด้ ไปไต่มา กบธรรมชาติ ป่นกบ แล้วก็ลวกผักบ้วง ลวกผักบ้วง พี่น้องเคยกินบ่ลวกผักบ้วง ผักหุ้มห่อเพิ่นก็เอิ้น ตำลึงทองก็เอิ้นบางคน ยามเฮาไปไฮ่ไปเสียหญ้าข้าวโพด ฮีนเจาะ เพิ่นเอาผักอันนี้ล่ะเคี่ยนหัว ผู้ใดเคยเฮ็ดไฮ่เฮ็ดภูอาจสิเคยรู้จัก สมัยเก่าว่า สมัยใหม่บ่รู้จักดอก คือ มากินป่นกบนำกัน มีป่นกบ มีซุปบักถั่วใส่หนัง ใส่ปลาทู แล้วก็มีผักชี บักเขือ บักแตง ผักบุ้ง ใบบักกอก ลวกยอดบักอึ ผักกะเดา อันนี้ปลาลูกชายเพิ่นส่งมาให้ ป๊าด อยู่จังว่าบักไกล นครพนมส่งปลามาให้พ่อ พ่อ ลองกินเบิ่งเด้อ ปลาปากเด้อพะนะ ปลาปากจั่งใด๋ซั่นดอก มันคือปลาอันบ้านเฮา เพิ่นว่าปลาปาก ปลาน้ำโขงว่าซั่น กินลองเบิ่ง คันแซ่บบอกแหน่ <laughs> มันสิแซ่บตั๊ว มันจั่งส่งมาให้ เพิ่นเป็นเชฟ เพิ่นส่งปลามาให้พ่อ แต่ว่าอันดับแรกต้องใส่นี่ซะก่อน โอ้ย ป่นกบเนี่ย โอ้ย ของมักพ่อใหญ่เผิ่งเนี่ย กบเนี่ย ลวกผักบ้วง พี่น้องครับ ขออนุญาต แซ่บ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เผิ่งแหน่เด้อ ป่นกบ เห็ด เห็ดไฮโซ กินให้เบิ่งแหน่พ่อ ส่งมา สิแซ่บเนาะ บ่เคยส่งแนวกินให้พ่อเทื่อ ปลาน้ำโขง ปลาธรรมชาติ เข้าท่าของหมอตัวนั้น นี่ซุปบักถั่วใส่หนัง กระชาย <coughs> กระเทย <coughs> มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้ใบกัน แซ่บเกิน หลานชายเฒ่าแม่ส่งมาให้ แต่ว่าอยู่ <coughs> บ้านเฮาก็มีปลานะลูก ส่งมาหยัง ลองกินลองเบิ่ง ปลาหยัง ปลาปาก เอ้า ชื่อปลาแปลกๆ บ้านเฮาก็สิว่าปลาหยัง ว่าปลาปากคือเพิ่นตั๊ว ปลาน้ำโขงนี่หว่า มันแซ่บ จึงส่งมาให้อีก ป่นใส่ ป่นปลาแห้ง มื้อนี้แล่น <coughs> 30 กว่านาที บ่พอ 40 ตื่นสวย โอ้ย คันมือนิ้วโป้บ่เจ็บนี่คุยใหญ่กว่านี้เลย